สวัสดียามเช้าค่ะเพื่อนๆ ประมาณหกโมงค่ะ กาแฟค่ะ หกโมงหรือหกโมงกว่านิดๆ เมื่อวานลูกมาดูโทรศัพท์ให้ โทรศัพท์เขาบอกว่า สายชาร์จไม่เหมาะสมกับอุปกรณ์ ลูกก็เอาสายมาให้ใหม่ สายชาร์จก็โอเคแล้วค่ะ วันนี้ก็จัดพื้นที่เรียบร้อย วันนี้หมอนวดจะมา ลูกให้เรานวดก่อน หมอมาเก้าโมง ช่วงนี้ลูกไม่ค่อย ไม่ค่อยปาร์ตี้ ไม่ค่อยเที่ยวเหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนเขาก็เที่ยวแบบเป็นฝูง <laughs> มีหลายฝูงด้วย <laughs> เพื่อนฝูงมีหลายสถาบันก็มีเลยมีเพื่อนหลายฝูง <laughs> โอ้ ลึกๆเล้าๆ <laughs> โละๆละละ <laughs> ตอนนี้ก็ทำงานค่ะ ส่วนมากจะทำงานแล้วก็ไปเที่ยวรอบนอกกัน พากันอ้วน พากันกิน แต่เราก็ปล่อยลูกนะ ตามใจลูก ก็ชีวิตนักศึกษาเนาะ ชีวิตวัยรุ่นเนาะ ก็ปล่อยให้เขาเรียนรู้เอง ลงทุนอะไรก็ขาดทุน กำบักเก่าเปิ้นว่า ซื้อหู <laughs> ซื้อหูไปไปหลายตังค์ <laughs> ไปลงทุนไปหุ้น <laughs> ตลกดี ก็ปล่อยเขา จะได้มีประสบการณ์ ตอนนี้ก็มีรถยนต์ ได้ไปเที่ยวข้างนอกบ้าง วันนี้วันของแม่ นวดแล้วก็จะไปซื้อของ แม่ก็ได้แต่ซื้อกับข้าว ยังไม่ค่อย ยังไม่ได้พาแม่ไปเที่ยวไกลเลย รถใหม่นะคะ <laughs> ว่าจะไปแม่ออน ทริปแรกว่าจะไปแม่ออน จะไปแอวบ้านจิรศักดิ์ ส่วนมากเขาจะไม่อยู่บ้านหรอกค่ะ จะไปขโมยก้าไม้เขา ไปหยิบเอาแล้วเอามาจ่ายที่ร้านข้าวหลาม <laughs> ข้างนอกเขาจะมีร้านสองร้าน ร้านขายทำขายข้าวหลามกับร้านพวกเอ่อจักสานค่ะ ตะกร้ากระบุงอะไรพวกเนี้ยค่ะ อืม จักจั่นร้องแล้วค่ะ เซ็งแซ่ เดี๋ยวต้องของบลูก อยากจะใส่สปริงเกอร์แล้ว เดินรดน้ำไม่ค่อยไหว จะใส่ตามต้นไม้พุ่มไม้ ต้นไม้กับอะไรสูงๆหน่อย นกจะได้มาเล่น เพราะว่าถ้าไม่มี ไม่มีเอ่อสปริงเกอร์ เดี๋ยวน้องกายไม่อยู่แล้วก็ไม่มีใครลากสายยางให้ เพราะลากสายยางนี่ ขาข้างซ้ายเราเคยกระดูกร้าว แข้งค่ะ ท่อนล่างค่ะ แล้วพอเวลาดึงสายยางเราก็จะใช้ข้างขวายัน <laughs> ลง ลงน้ำหนักข้างขวา ข้างขวา เป็นธรรมชาติอะเนาะ ก็เลยปวดข้าง ข้างขวา เส้นค่ะ เอ็นค่ะ นี่ก็เริ่มเช้าแล้วค่ะ อุ๊ย ไฟยังไม่ดับ นี่ค่ะ เก่าแล้วก็ยังซ่อมใช้อยู่เนี่ย <laughs> น่ารัก เอาไว้ล้างผักล้างอะไร ไว้ใส่อะไรแต่ไม่อะไร วันนี้ จะกินข้าวต้มกับมะนาวดอง กับไข่เค็ม รอเครื่องข้าวต้มมาส่งก็ยังไม่มา ยังไม่ถึง อ้าว สุกแล้ว โอเคนะคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ อ้อจะพูดถึงเรื่อง ตอนเราท้องลูกอะค่ะ เราอายุสิบสามแล้ว ทุลักทุเล อ่า สี่สิบสามค่ะ <laughs> ขอโทษ ไม่ใช่ยี่สิบสาม เพราะว่าเราอายุมากแล้ว เนื้อหนังมันก็ไม่ ไม่ยืดหยุ่น ท้องน้องพลก็แข็งแข็งตึง ขอโทษนะคะเพื่อนๆ มาแต่ อ่ะ เยี่ยวก็บ่ออก ฉี่บ่ออก เพราะลูกท้องจะไปกดทับกระเพาะฉี่ เมื่อก่อนเรามีบังกะโลนะคะ แบบรีสอร์ทค่ะ สามหลัง ก็ทำไม่ได้ ไม่รู้ว่าจะท้องนี่ค่ะ จู่ๆน้องพลก็มา พ่อก็ได้แต่เที่ยว ก็ปล่อยเขาเที่ยวค่ะ ผู้ชายเราห้ามเขาก็เหมือนไปทะเลาะกับเขา เที่ยวจนตัวเอง ดื่มมากดื่มจัดสูบจัด จนตัวไปเลยค่ะ ไม่ใช่ไปเฉยๆนะ ไปนอนอยู่ ไอ ซี ยู เนาะ สิงคโปร์เนาะ หมดไปสองล้านกว่า เขาไปตายที่โน่น แล้วเราก็เผาที่โน่น แล้วก็น้องพลสองคนสามคนกับพี่เขย ไปเอากระดูกมา ฝังอยู่ที่เนี่ยค่ะ ป่าช้านานาชาติน่ะ หน้าโรงไฟฟ้าน่ะ โอ้หมดเงินหลายตังค์อยู่ค่ะ ค่าฝังอีก ซื้อหินซื้ออะไรอีก ฝังไปสองศพละสามีเก่าเนี่ย สามีที่จดทะเบียนอีก คนหนึ่ง แล้วพ่อน้องพลนี่ไม่ได้จดทะเบียน อ่า เราไปนอนที่บังกะโลนะ เราต้องเอาเท้าขึ้น ขึ้น ขึ้นหัวเตียงอะค่ะ ขึ้นข้างฝาค่ะ ถึงจะฉี่ออกค่ะ ขนาดนั้นนะคะ ผู้หญิงอะ กว่าจะท้อง โอ้ กว่าจะคลอดลูก เวลาท้องก็ ช่วงนั้นอะไรน่ะ ข่าวอะไรน่ะ หัดเยอรมันละเมินอะไรน่ะ บอกว่าต้องทำแท้งลูก เราก็ไม่ได้ให้คำตอบหมอ เราไม่ตอบไม่พูดเลย หาว่าลูกเราไม่แข็งแรง น้องพลก็เหมือนแกล้ง เวลาหมอเอาเครื่องมาจ้ำท้อง เงียบ เวลาอยู่บ้าน โอ้โห ดิ้นจนปูดออกมา แล้วก็หาว่าลูกเราไม่แข็งแรง เรารู้ว่าลูกเราแข็งแรง <laughs> แม่รู้คนเดียว แล้วตอนเขาคลอดออกมาแล้วตอนเขาโตหน่อยนะ แปดเก้าเดือนขวบแหละ เขาชอบทำ ชอบ ชอบหลับอะค่ะ ทำเป็นสลึมสลือตาปือๆอะ เราสองคนพ่อเขาก็ขับรถไปแมคคอมิก ไปถึงหมอตื่น <laughs> เวลาป้าเขาอุ้มเขาก็ เขาก็หลับ หลับแบบตัวอ่อนเลยค่ะ แขนอ่อนตัวอ่อน เขาทำตัวอ่อนได้นะน้องพล <laughs> ทำตัวอ่อน ตัวอ่อนแบบเราใจไม่ดีเลยค่ะ โอ้ ตอนเป็นเล็ก ตอนเล็กๆก็เลี้ยงแบบ หมอบอกว่าให้นวด จนน้องพลติดนวดอะค่ะ นวดนิ้วนวดมือนวดอุ้งเท้า เขาบอกนวดแล้วเด็กจะฉลาด อ้าวแม่ก็นวดนวดนวด นวดนวดนวด จนลูกติดนวดอะค่ะ แล้วปลาอีกค่ะ หมอว่าให้ให้กินน่ะปลา ทะน้ำทะเลลึกใช่ไหมคะ เด็กจะได้ฉลาด <laughs> โน่นนะคะ ริมปินฟาดไปหลายตังค์ เพราะว่าสมัยก่อนยังไม่มีมะโคไม่มี โอชองอะไรพวกนี้ค่ะ จะซื้อแต่ ปลาที่เป็นชิ้นให้เขากินนะคะ ปลาน้ำทะเลลึกค่ะ ปลาน้ำจืดนี่เขากินไม่เป็นค่ะ ปลามีก้างนี่เขาไม่กินเลยค่ะ โอ้เลี้ยงลูก แต่เขาก็น่ารักนะเดี๋ยวนี้ ไม่ค่อยมีเพื่อนมาเท่าไหร่แล้วก็ ไม่ปาร์ตี้เท่าไหร่ <laughs> แค่นี้แม่ก็มีความสุข <laughs> กาแฟค่ะ โอเคนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าค่ะ